เรื่องการถูกบังคับให้สูญหายในประเทศไทยยังเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่แนวโน้มที่จะทำให้ปัญหาเหล่านี้เบาบางลงยังไม่ชัดเจนขึ้นเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
แม้จะมีกฎหมายออกมาแล้วก็ตาม บ่ายวันนี้ชมรมศึกษาสิทธิมนุษยชนและสันติภาพมหาวิทยาลัยมหิดล ก็จัดการเสวนาขึ้นโดยดร.ประทับจิตนีละภัยจิต ตัวแทนครอบครัวผู้ถูกบังคับให้สูญหายในประเทศไทย และชื่อนี้ นามสกุลคุ้นนะฮะ เพราะว่าเป็นบุตรสาวของทนายสมชายนีละภัยจิตด้วย
ค่ะ
ซึ่งทนายสมชายก็หายตัวไปนานแล้วนะครับ และตอนนี้ครอบครัวก็เรียกร้องมาโดยตลอดเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิมนุษยชน ซึ่งดร.ประทับจิต
คือเอาเป็นว่าเรื่องอุดมการณ์ทางการเมือง
กล่าวในเวทีเสวนา เรื่องการบังคับให้สูญหายเป็นเครื่องมือ
ครั้งหนึ่งกลับมาเป็น
ซึ่งถือเป็นเครื่องมือของภาครัฐใน
หนึ่งนะคะเป็นหนังสือเรื่องบุรุษเหล็ก
กลไกการควบคุมสังคม เพราะว่าภาครัฐใช้ความกลัวในการควบคุมให้คนในสังคมอยู่ในระบบระเบียบ
บูรณะ ภพ
ส่วนหนึ่งเพราะสังคมไว้ใจระบบต่างๆในรัฐมากเกินไป จนไม่ตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่ของภาครัฐครับ
ดร.ประทับจิตนะคะขยายความเรื่องของการบังคับให้สูญหายชัดเจนขึ้นค่ะก็อธิบายว่ามีลักษณะอยู่ 3 ประการคือการจับกุมโดยเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ผู้ต้องหาในกรณี 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้อันนี้ก็เป็นการให้ความจริงคือมันต้องเป็นความที่ละเอียดแล้วก็
การคุมขังโดยเจ้าหน้าที่ของรัฐแล้วก็มีการปฏิเสธสิ่งที่เกิดขึ้น
ต่างกันแต่ในประเทศไทยมีแค่คำว่าอุ้มหายมาหนึ่ง
ซึ่งมันเป็นความหมายที่แตกต่างจากการลักพาตัวไปนะคะ
ก็มีการจับกุม คุมขัง
แล้วการเสวนาครั้งนี้ค่ะก็ยังมีการนำภาพยนตร์ค่ะซูโทเปียมาพิจารณาเรื่องเกี่ยวกับการถูกบังคับให้สูญหายด้วย
ลักพาตัว นะคะ ไม่ ส่วนหนึ่ง โซเปีย
ดร. ประทับจิตพูดนะคะว่าหลังจากที่ได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วก็เลยอยากจะตั้งคำถามกับตัวเองว่าเพราะอะไรทำไมถึงจะต้องมีการใช้ความรุนแรงเกิดขึ้น
ไปเขาหยุด มาโต้เถียงหนึ่งเขาเลิกหาเรื่อง ส่วนหนึ่งนะคะที่ในซูโทเปียแล้วก็ในสังคมไทยเราก็ไม่แน่ใจแต่เราคิดว่าวิธีการนี้มันถึง work อะวิธีการทำให้คนหายถึง work เพราะว่าคนนั้นหายไปแล้วเขาหยุดมาโต้เถียงหนึ่งเขาเลิกหาเรื่อง สองทำให้คนในชุมชนกลัวไม่กล้าทำอย่างที่คนนั้นทำกลัวจะหายไปอีกไม่กล้าพูดก็ทุกคนตกอยู่ในความกลัวและรัฐ happy ที่จะปล่อยให้การหายของบุคคลคนนั้นคลุมเครือต่อไปให้คนในชุมชนถกเถียงกันว่าหายไปเพราะอะไรเพราะว่ามันน่าจะเป็นการดีที่สุดที่จะคงความกลัวนั้นไปได้ในระยะยาว